สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะปิงปองนะคะจะมาพูดถึงลิปสติกค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงลิปสติกของศรีจันทร์ค่ะ ศรีจันทร์ที่ปิงปองมีนะคะ ก็จะมีรุ่นนี้ค่ะ มีอยู่2สีแล้วก็รุ่นนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็ลงครีมบำรุงทา BB แล้วก็เขียนคิ้วมาแล้วเรียบร้อยเหลือแค่จะเอาลิปสติกนั้นมาแต่งตรงตาแก้มปาก นี่ค่ะ เราจะได้ลุคโทนที่แบบว่าแต่ง หน้าสีเดียวกันด้วยลิปสติกแท่งเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้ ปิงปองจะมาพูดถึงลิปสติกของศรีจันทร์รุ่นนี้ก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะทำออกมาแบบเป็นช่วงเวลาค่ะ ปิงปองก็จะมีช่วงเวลาตอนตี 3กับตอน5ทุ่มนะคะ สีตอนตี 3เนี่ยสีเขาจะออกเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะ นี่ค่ะสีก็จะประมาณนี้ เนื้อเขาดีมากเลยนะคะ เนื้อเขาจะไม่ใช่เนื้อ matte ค่ะ เขาจะคล้ายๆกับ ลิปที่เป็นลิปมันลิปปาล์มทาแล้วปากไม่แห้งไม่ตกร่องด้วยค่ะ แล้วก็สีสวย ปิงปองชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษนะคะ แล้วที่วสันต์นะคะ หรือว่าที่บูธนะคะ เขาลดราคาเหลือแท่งละ 49 บาทค่ะ ปิงปองก็เลยไปสอยมา2สีนะคะ สีเนี้ยซื้อมาก่อนแล้วชอบ ก็เลยไปซื้อสีนี้มา เพราะว่าเวลาแต่งหน้าเที่ยวอย่างเงี้ยใส่สีเนี้ยมันสวยมากเลย เนี่ยสีตอนเที่ยงคืนก็จะเป็นสีม่วงม่วงเปลือกมังคุดอย่างนี้นะคะ สวยมาก แล้ววันนั้นนะคะ ปิงปองไปเดินที่บูธนะคะ ไปเจอลิปสติกของศรีจันทร์แบบเนื้อ matte แบบจิ้มจุ่มแบบนี้มา ซึ่งวันนี้ปิงปองมีเบอร์ 21 กับเบอร์ 13 ค่ะ เบอร์ 21 เนี่ยเขาจะออกแนวแบบว่าส้มๆพีชๆนะคะ แบบนี้ นี่ส้มๆพีชๆแต่ทาแล้วปากก็จะลอยหน่อย แต่ว่ามันได้ลุคโทนแนวสายฝอค่ะ ส่วนเบอร์ 13 นะคะ มันจะออกเป็นแบบชมพู ชมพูพีชๆตุ่นๆอย่างนี้ค่ะ วันนี้ปิงปองเลยจะใช้เบอร์นี้ค่ะ 13 นี่จะลงทั้งตาแก้มปากเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเนื้อ matte ค่ะลิปจิ้มจุ่ม เดี๋ยวเรามาลงกันเลยเนาะตรงนี้ หวานละมุนมาก เนื้อเขาค่อนข้างที่จะแห้งเร็วนะคะ เราต้องลงแล้วก็รีบเกลี่ยเลย ตาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปมาลงที่แก้มนะคะ จะเอาลงที่หลังฝ่ามือก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าลงที่แก้มเลยเนี่ย ถ้าเกลี่ยไม่ทันมันก็จะเป็นคราบนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแห้งเร็ว วันนี้จะลงตรงโหนกแก้มแค่บริเวณนี้ค่ะ จะได้แบบลุคเก๋ๆหน่อย เดี๋ยวปิงปองขอเซตหน้าด้วยแป้งฝุ่นก่อนนะคะ วันนี้ใช้แป้งฝุ่นของเรฟลอนค่ะ โอเค ดูเป็นธรรมชาติ ขอเติมคิ้วนิดนึง ดัดขนตาแล้วก็ปะมาสคาร่าค่ะ ต่อไปมาทาปากกันนะคะ เนื้อแห้งแมตต์ไปเลยค่ะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปิงปองนะคะ จะขอตัวไปทำผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดกับที่คาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ ให้อาหารปลาค่ะ